สวัสดีครับเพื่อนๆจากเพจตั้มสองพันยี่สิบนะครับ วันนี้นะครับผมได้บูชาพระมาจากเพจในออนไลน์นะครับ เราจะมาลองมาเปิดกล่องกันดูครับผมเพื่อนๆว่าเพจพระในออนไลน์เนี่ยเขาจะให้บูชาพระเหมือนในรูปที่เราดูในออนไลน์ไหมนะครับ นี่ครับผมสั่งมาแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันครับโอ้แพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ นี่แพ็คมาค่อนข้างดีนะครับผม นี่นะครับ โอ้ใส่กันกระแทกมาให้อย่างดีเลยครับ นี่ครับ มีใบรับประกันเขาด้วยนะครับ นี่ แกะมาดูครับ โอ้ห่อมาอย่างหนาเลยครับผม โอ้โหห่อมาแน่นมากกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับ ต้องชื่นชมเลยครับ เรื่องกันกระแทกเนี่ย นี่ได้แล้วครับ มาดูกันครับ เป็นพระรุ่นไหนครับเพื่อนๆ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับเพื่อนๆ จะเป็นรุ่นเสือหมอบนะครับผม จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงกะไหลเงินนะครับผม ผิวน้ำมันก๊าซนะครับผมเพื่อนๆ สังเกตดูผิวจะสีออกแปลกๆใช่ไหมครับ นี่แหละครับผมเลยตัดสินใจเช่ามาจากออนไลน์นะครับผม ก็ลุ้นอยู่ครับว่าพระจะตรงตามรูปที่เราได้ดูไว้ไหมครับ สรุปเพจนี้ใช้ได้นะครับ ส่งพระตามรูปที่เราดูไว้ องค์จริงก็ถือว่าสวยครับผม สวยกว่าในรูปด้วยซ้ำไปนะครับ องค์นี้ผมต้องการนำมาศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับผม อยากเห็นผิวของเหรียญ อยากเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพื่อนๆเช่าหาในเพจในออนไลน์ก็ดูเพจที่ค่อนข้างที่จะไว้ใจได้นะครับ ลองศึกษาดูสักพักก่อนก็ได้ครับ ค่อยเช่าเขาพระมีเยอะครับ ไม่ต้องรีบครับผม นี่นะครับผม เหรียญนี้ถูกใจมากๆ